สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวเลขเด่นขนมไทยหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและรับฟัง ใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยหน่วยการเรียนรู้สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์และเรียนรู้เกี่ยวกับความน่าจะเป็น ของตัว เด่นขนมไทยนะครับทั้งหมดสิบห้าหน่วยการเรียนรู้นะครับ ที่เราจะมาวิเคราะห์และเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน โดย ในการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดของอาจารย์คนบนฟ้า นะครับจะเป็นชุด วิเคราะห์ออกมาให้ได้เด่นเฉพาะร้อยเหนือ นะครับสิบกับหน่วยไม่เกี่ยว โดยสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเด่นเฉพาะร้อยเหนือนะครับศูนย์ขอไปครับสามศูนย์สี่ เจ็ดเก้าสอง แปดหนึ่ง ออกแปดหกห้าก็มาร้อยแปดนะครับส่วนวันที่ หนึ่งกันยายนนะครับ เด่นเฉพาะร้อยเหนือ หก สอง ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า แปด หก สอง ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า แปดเด่นเฉพาะร้อยเหนือนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเพื่อวิเคราะห์และพิจารณาเรียนรู้ต่อไป ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับในชื่อชุดของอาจารย์ชุด พื้นสีชมพูม่วงนะครับเป็นชุดเด่นเฉพาะสิบหน่วยเหนือ ร้อยไม่เกี่ยวโดยในวันที่สิบหกสิงหาคม เด่นเฉพาะสิบหน่วยเหนือสามห้าเจ็ดเก้าออกหกห้าก็มาหมายเลขห้าหลักหน่วย สำหรับวันที่ หนึ่งกันยายนเด่นเฉพาะสิบหน่วยเหนือ หนึ่งสี่หกเก้า หนึ่งสี่หกเก้านะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับก็พิจารณาและวิเคราะห์เรียนรู้ต่อไป ต่อมาชุดที่สามเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ของอาจารย์โจ จะเป็นชุดจับคู่เด่นใต้ชุดเต็มนะครับในครั้งก่อนก็มาทั้งตัวกลับตัวตรงนะครับสามหกหกสามส่วนวันที่หนึ่งกันยายนจับคู่เด่นได้ชุดเต็มดังนี้นะครับ สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด แล้วก็ แปด เก้า ก็ลองนำไปพิจารณาต่อไปสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ของอาจารย์ชุดเด่นนะครับผลรวมสิบหน่วยใต้ ก็ในวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเด่นผลรวมสิบหน่วยใต้ห้าศูนย์เก้าสามหกออกหกสามนะครับก็บวกกันได้ผลรวมเก้าก็มาผลรวมเก้าส่วนหนึ่งกันยายนเด่นผลรวมสิบหน่วยใต้สามแปดเจ็ดหนึ่งสี่ สามแปดเจ็ดหนึ่งสี่สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ก็พิจารณาวิเคราะห์และเรียนรู้ต่อไปว่าจะมาหรือไม่นะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าของอาจารย์ฟ้าบันดาลทรัพย์จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้นะครับโดยครั้งก่อนก็มาเด่นสามนะครับหลักหน่วยใต้แล้วก็มาชุดตัวกลับใต้สามหกหกสาม ส่วนวันที่หนึ่งกันยายนนะครับที่จะถึงนี้ก็วิเคราะห์ออกมาได้เด่นสองชุดนะครับเด่นหกก็จะมีหกสาม หกแปด ศูนย์หก สี่หก เด่นสองก็จะมีสอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สอง เก้า สองก็อย่าลืมกลับนะครับสำหรับอาจารย์ฟ้าบันดาลทรัพย์ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับของอาจารย์เจ้านางจะเป็นชุดเด่นเหนือใต้นะครับก็สำหรับวันที่หนึ่งกันยายนเด่นเหนือใต้สี่ศูนย์ห้าสาม สี่ศูนย์ห้าสามสำหรับชุดนี้ก็จะไม่มีสถิตินะครับก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หก ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดในชื่อชุด ตารางของอาจารย์ตารางพื้นสีเขียวนะครับก็ในวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา เด่นในตารางก็คือ สี่ ห้า แปด หก สอง เจ็ด นะครับผลออก แปด หก ห้า แล้วก็ หก สาม ก็มาชุดเหนือ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยเลยนะครับ แปด หก ห้า แล้วก็มา สิบ ใต้หมายเลขหก ส่วนหนึ่งกันยายนนะครับหกแปด เด่นในตารางก็จะมีเด่นนะครับ สอง หก เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก เก้า สี่ เจ็ด ห้า นะครับก็ลองนำไปพิจารณานะครับว่าจะมาหรือไม่สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดทั้งเหนือและก็ใต้นะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่แปดในชื่อชุดของอาจารย์ชนะพล จะเป็นชุดเด่นนะครับหนึ่งร้อยสิบหน่วยเหนือ โดยในวันที่ สิบหกสิงหาคมเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยเหนือ หนึ่ง สอง สาม ห้า ออก หก ห้า ก็ ออก แปด หก ห้า ก็มาหมายเลขห้าหลักหน่วย สำหรับวันที่หนึ่งกันยายนเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยเหนือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะครับ ต่อมานะครับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่เก้า นะครับของ อาจารย์เสือตกถังพลังเงินดีจะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้นะครับ โดยในครั้งก่อนนะครับอาจารย์เสือตกถังนะครับพลังเงินดี ก็มาเด่นหก สิบเหนือสิบใต้แล้วก็เด่นสิบ หน่วยใต้หก สามแล้วก็ชุด จับคู่เด่นมาหก ห้าเหนือตัวตรง ลองนำไปพิจารณาและวิเคราะห์เรียนรู้ต่อ สำหรับหนึ่งกันยายนหกแปดนะครับ ก็เสือตกถังพลังเงินดีก็เด่นหนึ่งรองเจ็ด เด่นหนึ่งรองเจ็ด จับคู่ให้ชุดสามตัวก็จะมีเจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด แล้วก็เจ็ด เก้า ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะครับเพื่อพิจารณา และวิเคราะห์เรียนรู้ต่อไป ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะครับของอาจารย์สาริกาจะเป็นชุดเด่นร้อยสิบหน่วยเหนือโดยสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเด่นร้อยสิบหน่วยเหนือ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง ออก แปดหกห้า ก็มาหมายเลขแปดหลักร้อยส่วนสิบหกขออภัยครับส่วนหนึ่งกันยายนหกแปด เด่นร้อยสิบหน่วยเหนือห้าหกแปดนะครับ ห้าหกแปดก็ท่านใดที่ตามของอาจารย์สาริกาก็ลองนำไปพิจารณาและเรียนรู้วิเคราะห์ต่อไปได้เลยนะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ด ในชื่อชุดของอาจารย์นิตยสาร ชุดนำโชคนะครับก็ จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือเด่นใต้ในครั้งก่อนสิบหกสิงหาคม ก็มาเด่นหกนะครับเหนือใต้สำหรับวันที่หนึ่งกันยายนนะครับก็ท่านอาจารย์จับคู่เด่นหกกับเจ็ดก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปดนะครับก็มาได้ทั้งตัวตรงตัวกลับเหนือใต้นะครับสำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ด นิตยสารเลขนำโชคนะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสองนะครับในชื่อชุดนิตยสารชุด นิตยสารเงินล้านนะครับก็ สำหรับ วันที่ หนึ่งนะครับหนึ่งกันยายน ท่านอาจารย์ก็คำนวณออกมาได้เด่นเจ็ดกับหนึ่งในครั้งก่อนก็มา ทั้งเหนือแล้วก็ใต้นะครับ ครั้งนี้หนึ่งกันยายนก็จะมีเจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า แปด สามนะครับ แปด หก แปด สอง แปด ห้า แล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะมีชุด ตัวเลขดับมาให้ด้วยก็จะมีดับใต้นะครับ ตัวตรงตัวกลับนะครับก็จะมี ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง สี่ หก สอง หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด สาม สอง แปด ศูนย์ สาม ห้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก เก้า เก้า นะครับ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสองนะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม ก็จะเป็นของอาจารย์จีรนันท์จะเป็นชุด เกี่ยวกับการวิเคราะห์เด่นร้อยสิบหน่วยเหนือนะครับ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม เด่นร้อยสิบหน่วยเหนือ หกเจ็ดแปดเก้า นะครับ ออก แปดหกห้า ก็มาหมายเลขแปดร้อยแล้วก็หมายเลขหกหลักสิบ ส่วน วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ อาจารย์จิรนันท์คำนวณออกมาได้เด่นร้อยสิบหน่วยเหนือ ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสองสาม นะครับ ก็พิจารณาต่อไปได้เลยสำหรับชุดนี้ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสี่ ของ ท่านอาจารย์นะครับที่เป็นพื้นสีเขียวอ่อนนะครับ จะเป็นชุดเด่นร้อยสิบหน่วยเหนือ ในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เด่นร้อยสิบหน่วยเหนือ สี่ห้าหก ออก แปดหกห้า ก็มา สิบ หน่วยเหนือ หก กับ ห้า สำหรับวันที่ หนึ่ง กันยายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้เด่นร้อยสิบหน่วยเหนือ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสี่ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบห้า ในชื่อชุดนิตยสารอาจารย์คำชะโนดนะครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์จับคู่เด่นเหนือเด่นใต้ทั้งหมด สอง ชุด ชุดแรกก็จะเป็นเด่น สอง กับ สี่ เน้น สอง สี่ นะครับ ชุดจับคู่ก็จะมี สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สี่ ชุด สาม ตัวคูณ หก กลับก็จะมี สี่ สอง แปด สี่ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ชุดที่สองเด่น เก้า กับ หก เน้น เก้า หก ก็จะมี เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง นะครับ นี่ก็จะเป็นทั้ง สิบห้า หน่วยการเรียนรู้สำหรับวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาและวิเคราะห์เรียนรู้ต่อไปอย่างมีวิจารณญาณนะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณา ตัวเด่นขนมไทย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ